ชาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชาดีดาดีดาดีดาชา ชาดีดาชาดีดาดีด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 า ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดนัดนินจาค่ะ หรือตลาดนินจานะคะ ที่ชลบุรีค่ะ วันนี้นะคะโมจะมาถ่ายร้านจะบอกว่าโมเคยกินแล้วเมื่อก่อนที่เขาขายอยู่ที่ตลาดนัดสุวรรณภูมินะคะ อร่อยมากเลยค่ะเจ้าเนี้ย นั่นก็คือร้าน The Pork หมูลวกจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเขาเด็ดนะคะ มี2อย่างเลยค่ะ แล้วก็ชิ้นส่วนของหมูนะมีเยอะมากๆเลย ไปดูกันนะคะ ร้านนี้เขาเข้าร่วมคนละครึ่งด้วยนะคะ สวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ค้าชื่อคุณเจมส์ นะคะ เมื่อก่อนนี้เราเป็นลูกค้าประจำเขานั่นแหละ แต่ตอนนี้เขาย้ายมาขายที่ตลาดนินจาชลบุรีแล้วค่ะ น่าจะย้ายมานานแล้ว นะคะ
4 ปีแล้วนะพี่
กี่ปีแล้วนะ
4 จะ 5แล้วอ่ะ
4 จะ 5 ปีแล้วนะคะ The Pork หมูลวกจิ้มทำอะไรได้บ้างคะ
มีลวกจิ้มมีต้มแซ่บค่ะ
ลวกจิ้มกับต้มแซ่บนะคะ นี่ค่ะ อ๋อเขาจะมีน้ำต้มแซ่บของเขาเลยนะคะ
แยกค่ะพี่ ครึ่งโลขึ้นไปจะแยกน้ำให้ฟรี
อ๋อ กิโลขึ้นไปนะ
ครึ่งโลครึ่งโลพี่150
อ๋อครึ่งโลจะแยกน้ำให้นะคะ ขายยังไงล่ะนี่
ขีดละ30เท่าเดิมนะ
โอ้ยไม่เพิ่มเลยเหรอ
ใช่เท่าเดิมเอาถุงใหญ่มาสิพี่เขาเบียดกันแล้ว
ขีดละ30 บาทนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ
ขายตั้งแต่ที่พี่รู้จักหนูอ่ะตอนแรกๆขายก่อนหน้านั้นอ่ะ
อ๋อ
30เท่าเดิม
30เท่าเดิมเลยนะคะ รู้สึกว่าตอนนั้นก็30นะคะ
มากแล้วพี่
นี่ ลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ มีหลากหลายส่วนกันเลยนะจ๊ะ
เลือกได้เลยนะคะลูกค้า โอเคค่ะ เอาเท่าไหร่ก็ได้นะลูกค้าเลือกได้
เขาก็เอาไปแล้ว นะคะ คือเลือกแล้วเขาก็จะนำไปลวกอีกทีหนึ่งนะคะ นี่
แบ่งได้ถ้ามันชิ้นใหญ่แบ่งได้มีลิ้นจะขายซีกนึงอ่ะ
ชิ้นใหญ่ก็แบ่งได้นะคะ นี่ชั่งแล้วจ้ะ
ของพี่100 เดียวค่ะ
100นะคะ อ๋อ พอชั่งเสร็จเขาก็จะมีการหั่นนะคะ แล้วค่อยนำไปลวกนะคะ นี่ มะนาวใช้เป็นมะนาวแท้เลยนะร้านนี้ นี่ นี่ค่ะ ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ทำการใส่แล้วจ้ะ แซ่บๆกันเลยนะคะ นี่ มีโรยใบผักชีนะคะ โอ้อันนี้น่ากินมาก นะคะ ราคาตามขีดเลยนะทุกคนค่ะ ลูกค้าเขาก็เลือกเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีถ้วยให้ใส่นะคะ แล้วก็จะมีที่คีบให้คีบนะคะ ทุกคน แล้วเราก็เลือกได้เลยค่ะ นี่ ดูอย่างอันนี้นะคะ ลูกค้าก็เลือกนะคะ มีไส้ มีส่วนไหนมั่งเดี๋ยวถามแม่ค้านะคะ
มีไส้มีกระเพาะมีลิ้นจะขายดีถ้าเป็นเครื่องในนะพี่
ไส้กระเพาะลิ้น
ใช่ขายดีทุกอย่างพี่ถ้าแบบไม่ทานเครื่องในก็มีเนื้อหมูก็มีพี่
เนื้อหมูก็มีนะ
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมจ้า อะไรม้ามก็มีไส้มีหมดเลย มีหลากหลายนะคะคือ
ร้านหนูก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์ก็คือเนื้อแดงลวกเนื้อนุ่ม
เนื้อลวกนุ่ม
ใช่เนื้อแดงอ่ะพี่
ค่ะ นี่ค่ะ
สำหรับคนที่ไม่ทานเครื่องในอ่ะพี่โม
ค่ะ
อันนี้เอา ได้ครับ
อันนี้ลวกจิ้มนะคะ นี่ค่ะ
110 บาทครับผม
นี่ เขามีกิโลให้ลูกค้าดูเลยนะ อันนั้นลวกเขาเทอะไรไปคะ ใบมะกรูด
ใช่
ใบมะกรูดลงไปนะจ๊ะทุกคนค่ะ
นี่ไง
นี่ นี่ น่ากินไหมคะทุกคน
น้ำจิ้มเดี๋ยวของพี่คนนั้นอ่ะเขาขายของไปนี้เดี๋ยวเขาช่วยด้วย
น้ำจิ้มก็มีนะทางด้านนู้นค่ะ
น้ำจิ้มจะไว้ข้างในช่วงนี้โควิดพี่ไม่โชว์น้ำจิ้ม
จ้ะ อ๋อ ช่วงโควิดจะไม่ได้โชว์น้ำจิ้มนะ
เพื่อได้แบบ10 นาที
ลวกจิ้มนะคะพี่วันนี้
นำไปใส่แล้วจ้ะ ก็เป็นการชั่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ
80 บาทครับผม ยังไม่ได้ยังข้ามร้านยังไม่จ่ายตังค์เท่าไหร่ ไม่จ่ายตังค์ ขอบคุณนะคะ พี่เอาชามด้วยใช่ไหมเหมือนเดิมปะเอาถ้วยอ่ะ เอาไว้ก็ใส่ถ้วยเอาไว้ก็ใส่ถุง เอาถ้วยอ๋อโอเคที่ร้านนั่นแหละ จ้าขอบคุณมากนะเจ๊ พี่ลวกจิ้ม เจ๊100 เดียว ใส่ถ้วยไปเลยหรือว่าแยก ใส่ถ้วยไปเลยเนาะหรือว่าใส่ถุง ได้
นี่ใส่ถ้วยไปเลยนะจ๊ะ ขายวันไหนบ้างกี่โมงอะคะ
ขาย ช่วงนี้จะขายศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้ะ
ค่ะ
4 โมงถึง5 ทุ่มค่ะพี่
ค่ะ 4 โมงเย็นถึง5 ทุ่มนะคะ นี่เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ นี่ค่ะ
ตลาดจะมีวันพุธถึงวันอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าร้านตัวเองขาย ศุกร์ถึงอาทิตย์
ปกติจะมาวันพฤหัสด้วยพี่โมช่วงนี้มันแบบเงียบๆอ่ะหนูก็เลยแบบมาแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะว่าพวกนี้มันลงทุนแบบมันไม่คุ้มอ่ะพี่
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
ช่วงนี้มะนาวราคาสูงมากเลยพี่โม
อ๋อใช่ ตอนนี้ไปถึงเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ เขาบอกเหรอ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยนะคะ เราก็หยิบชามที่แม่ค้าจากทุกคน มีหลากหลายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นเนื้อ เราชอบกินเนื้อ
เนื้อหมูไหมพี่
นี่ เนื้อหมูนะ เนี่ย เนื้อหมู
เดี๋ยวเขาบอกเนื้อลูกค้างง
เดี๋ยวบอกเนื้อว่าเป็นเนื้อใช่ไหมคะ
ได้
นี่เนื้อหมูนะคะ เดี๋ยวโมจะกินประมาณแค่นี้พอ เพราะว่ามีร้านอื่นอีก อะไรแม็กเอาเลย อ๋อเนี่ย เอาเยอะไหม หมดนี่เลยนะ เอาเป็นลวกจิ้มนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็วางไว้ให้แม่ค้านะคะ
ถ้ามันใหญ่ไปแบ่งได้นะพี่แบบรวมได้หลายอย่าง
ได้ค่ะ นี่เราเลือกประมาณนี้นะคะ
เข้าแล้วพี่สุรชัย
เอาอีกหน่อยไหม อ๋อ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแม่ค้าทำกันนะ ดูน้ำจิ้ม มาดูของโมบ้างนะคะ นี่โมเลือกนะ แล้วเขาก็มาชั่งจ้า
3 ขีดพี่โม
3 ขีด เอาครบ100ไปเลย
เอาครบร้อยเหรอ
เอาเนื้อหมูเพิ่มมา
โอเคอยากกินแบบไหนเพิ่มไหมอ่ะ
เอาเนื้อหมู เนื้อหมู
เอาเนื้อหมูอย่างเดียวนะ
ครับ
ก็
เอา100นะจ๊ะทุกคน
โอเค ใส่ถ้วยราดเลยไหมพี่
ดีค่ะ
ได้
ใส่ถุงไปกินบ้านก็ได้
โอเค
จ้า โมเอาแบบสุกเลยนะคะ
ได้
โอเค เลือกได้เลยนะคะ
ถ้าในกรุงเทพพี่หนูก็ขายอยู่ตรงบวรนั่นแหละพี่โมเหมือนเดิม
ตรงไหนนะคะ
บวรร่มเกล้าอ่ะ
บวรร่มเกล้า
ใช่มาร์เก็ตแลนด์
ตลาดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยววันหน้าไปถ่ายขายวันไหนบ้างอะจ๊ะ
ช่วงนี้ยังก่อนพี่มันแบบโควิดอ่ะบางทีตลาด
อ๋อ
มันติดกันไม่แน่นอนนะพี่
ค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องระแวดระวังเนาะ
ใช่
โควิดนะคะ นี่เขาก็จะใส่เป็นตะไคร้ใบมะกรูด
ใช่
นะคะ อ่ะใส่ไปจ้า นี่ก็นำไปลวกนะคะ ทางด้านโน้นนะ
จริงๆแล้วจะไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าเราอยากให้มันหอมเราก็ใส่
อ๋อค่ะ
ก็ได้นะพี่แบ่งได้เหมือนเดิมนะ
นี่ค่ะ นี่ลูกค้าก็เลือกนะคะ มีหลากหลายส่วนเลยนะคะ ช้าๆหน่อยนะจ๊ะ นี่ค่ะโอ้ น่ากินมากขอบคุณค่ะ นี่นะคะ
หนูใส่ถุงกลับบ้าน
ใส่ถุงกลับบ้านค่ะ
แต่ถ้าบางคนทานนี่ก็ใส่ถ้วยได้เลยค่ะพี่
มีถ้วยใส่ถ้วยได้เลยนะจ๊ะ
แต่ช่วงนี้แนะนำให้ซื้อกลับบ้านดีกว่าโควิดไม่อยากให้
ค่ะ
เอาน้ำพี่ใส่น้ำจิ้มให้พี่เขาทาน
เรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ ลูกค้าก็เลือกนะคะแล้วแต่เลยว่าเราชอบอะไรเราก็หยิบอันนั้นเลยอะค่ะ มีหลากหลายเลยนะคะ ขอดูน้ำจิ้มหน่อยนะคะ
น้ำจิ้มให้นะพี่
ได้ค่ะ นี่น้ำจิ้มของเขานะคะอันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรคะซีฟู้ดหรอ แล้วก็อันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะน่ากินมาก
พี่คะเอาเป็นข้าวจิ้มหมู
น่ากินมากค่ะอีกอันนี้ นี่ค่ะโหน่ากินมาก
ได้ รสจัดไหมพี่
อันนี้แหละเด็ดโบชอบตรงนี้แหละค่ะ เด็ดมากขอบคุณมากค่ะ นี่นะคะ
เจ้านี้เท่าไหร่เจ๊
100ค่ะ ของโมเองค่ะ
สองฝั่ง
โอเคน้ำจิ้มก็ให้เยอะนะทุกคน นี่ค่ะ ต้มแซ่บสั่งได้เลยเลือกได้รวมได้นะคะต้มร้อนๆใหม่ๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเพื่อนๆก็ดูกันเลยนะคะ มีไส้มีเนื้อมีลิ้นนะคะ กากหมูต่างๆก็คือแบบเป็นชิ้น หมูเลยนะคะแล้วก็เห็นจะเป็นใบมะกรูดอะไรอย่างนี้นะคะลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะทุกคน ร้านนี้ลูกค้าแบบต้องให้เขาจริงๆเยอะมากจริงค่ะทุกคนเยอะมากๆนะคะ เยอะจริง โอ้โห อ๋ออันนี้ใส่ต้มแซ่บเหรอจ๊ะ อ๋ออันนี้จะใส่ต้มแซ่บนะคะ ไปแล้วจ้าทางด้านโน้นนะคะ
มีนะคะพี่ไม่แน่ใจว่ามันใกล้หมดยังเยอะมากขายดีมากเลยนะ ไม่คาวไม่เหม็นนะพี่แนะนำ
เออร้านนี้เขาไม่เหม็นนะไม่มีกลิ่นคาวนะคะทุกคน
ถ้า150ขึ้นไปหนูจะแยกน้ำให้เลยค่ะถ้าต่ำกว่า150จะได้แบบเดียวฟรี ลวกจิ้มก็ได้ต้มแซ่บก็ได้
น้ำจิ้มนี่คิดเองเลยใช่ไหมคะสูตรน้ำจิ้มเออทางร้านคิดเองเลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ